ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นตะกรุดมหาจักรพรรดินะครับ ของหลวงปู่จันทร์นะครับวัดซับน้อยสามัคคีนะครับ เป็นดอกใหญ่นะครับ ถักแล้วก็เคลือบแลกเอาไว้ นะครับก็จะมีโค้ดอยู่ นะ จอจานในหยดน้ำ เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆให้ดูที นะครับเห็นชัดเลยนะจอจานในหยดน้ำแต่ใช้กล้อง ส่องจะชัดกว่านะครับ ตะกรุดมหาจักรพรรดิเนี่ยเป็นตะกรุดที่ทำยากนะครับผม ปกติเราก็จะทำให้พวกแม่ทัพในกองเวลาออกสงครามนะครับ ตอนหลังก็ตกมานะครับชาวบ้านทั่วไป นะครับแต่ก็จะเป็นสิริมงคลนะครับ ทำเรื่องคุ้มครองดวงชะตานะครับบูชาตะกรุดเนี่ยคุ้มครองดวงชะตากับร้ายกายดี ศัตรูแพ้พ่ายนะครับ เงินที่ใช้ไปก็จะได้คืนมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกอีกโค้ดหนึ่งนะ ที่ทำจากตะกั่วเก่านะจากตะกรุดต่างๆที่หลวงปู่จันทร์ท่านได้ทำเอาไว้ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ ติดสายของหลวงพ่อทบ นะครับ หลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงปู่สุขนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆหมายหมายเลขนะฮะ สามนะครับอย่างยาวอย่างเงี้ยดอกใหญ่เนี่ยนะ ห้านิ้วเนี่ยสร้างห้าร้อยสามเอ่อ สร้างห้าร้อยดอก นะครับ ถ้าเป็นดอกเล็กสร้างสามร้อย นะครับ ส่วนใหญ่เขานิยมดอกยาวเพราะว่า เรื่องของยันจักรพรรดิจะใส่ได้เต็มนะ นะครับออกในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับออกปีสองห้าห้าเก้าปัจจุบันสองห้าหกแปดผ่านระยะเวลามาแล้วถึง เก้าปีนะครับ เก้าปีผมไปบูชามาตั้งนานแล้วนะเก้าปี อันนี้จัดร้านแล้วเขาเอามาให้บูชากัน นะครับ แล้วก็เลยทำคลิปลง YouTube ลงอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ชอบทำคลิปนะครับ คาถาบูชาบูชา นะครับตะกรุดจักรพรรดิก็ว่าอย่างนี้นะครับ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธานาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตัง พุทธปิติอิ นะครับ ก็เป็นคาถาเดียวที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเอาไปปราบพยศม้านะครับผม ตามที่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังท่านเคย ทำนายไว้ นะครับก็ไปเจอไปอย่างนั้น นะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำตะกรุดนี้ก็จะเป็นตะกรุดที่ค้ำดวงชะตา สร้างกันน้อยนะครับมีเกจิไม่กี่องค์ที่ทำตะกรุดมหาจักรพรรดิอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะบูชาไปหิ้งพระนะครับ แผ่พลังค้ำดวงชะตาคนทั้งบ้านนะครับ บูชาไว้ก็เป็นเจ้าคนนายคน นะครับ แล้วก็เป็นนะครับ เกาะแก้วกำบังนะครับเรื่องของพยันตรายต่างๆนะครับ เมตตาค้าขายอะไรต่างๆนะครับ นะ หลวงปู่จันทร์นะครับตอนปีห้าเก้าอายุแปดสิบหกปีนะ นะก็เป็นศิษย์สืบสายสายวิชาจากหลวงพ่อทบชมแดมนะครับ และสืบวิชาจากอาจารย์บุญตลับเงินนะครับอาจารย์บุญท่านก็ศึกษามาจากหลวงปู่สุขหลวงพ่อปาน แล้วก็หลวงพ่อเดิม นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับ แล้วก็หลวงพ่อพิษ นะครับวัดขมังหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนียนหลวงปู่พวงนะครับ ก็เลยทำให้ท่านเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์นะครับเสกอะไรก็ขลังไม่หมดแต่ใจดีนะผมไปไหว้หลายครั้ง พระสมถะใจดีอยู่อยู่ในแบบ วัดในถ้ำ <coughs> ติดถ้ำอะไรประมาณนั้นนะ สงบสงัดดีนะ เจอดอกเดียวนะใครสายตะกรุด บูชาไปได้เลยนะครับผมของดีนะครับนานๆมีที จัดร้านแล้วเจอนะรายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ